ฟุตบอลลาลีกาสเปนที่เพิ่งเตะจบนัด 33 ไป นัดที่ 34 ก็ลงเตะกันอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยโปรแกรมจะลงเตะในสุดสัปดาห์นี้ระหว่างช่วงวันที่ 3 4 5 และ 6 กรกฎาคม 63 นี้ เราจะไปดูโปรแกรมการแข่งขันของทุกคู่ รวมถึงโปรแกรมถ่ายทอดสดไปติดตามกันเลยครับ ณ ทรรศบอลทีวี โดยโปรแกรมนัดที่ 34 จะเริ่มทำการแข่งขันในวันศุกร์ที่ 3 กรกฎาคมนี้ ซึ่งเป็นนัด Friday Night มีลงเตะกันเพียง 1 คู่นะครับ โดยจะคิกออฟในเวลา 3 นาฬิกาหรือตี 3 ตรงแอตเลติโก มาดริดจะเปิดบ้านพบกับมายอร์กาโดยคู่นี้ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง beIN Sports 1 ถัดมาจะลงเตะกันอย่างต่อเนื่องในวันเสาร์ที่ 4 กรกฎาคม มีลงเตะกันหลายคู่นะครับ โดยจะเริ่มลงสนามในเวลา 22 นาฬิกาหรือ 4 ทุ่มตรง จะเป็นเซลตาบีโกเปิดบ้านพบกับเรอัลเบติส ถัดมาจะเป็นคู่ที่ลงสนามในเวลาเที่ยงคืนครึ่งเรอัลบายาโดลิดจะพบกับเดปอร์ติโบอาลาเบส และคู่สุดท้ายจะคิกออฟในเวลา 3 นาฬิกาหรือตี 3 ตรง จะเป็นกรานาดาเปิดบ้านพบกับบาเลนเซีย โดยทุกคู่ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง beIN Sports 1 มาต่อกันที่โปรแกรมวันอาทิตย์ที่ 5 กรกฎาคม มีลงเตะด้วยกันทั้งหมด 4 คู่นะครับ คู่แรกจะเริ่มคิกออฟในเวลา 19 นาฬิกาหรือ 1 ทุ่มตรง จะเป็นแอตเลติกบิลเบาเปิดบ้านพบกับเรอัลมาดริดจ่าฝูง จากนั้นในเวลา 22 นาฬิกาหรือ 4 ทุ่มตรงแอสปันยอนทีมบ๊วยของตารางคะแนนจะเปิดบ้านพบกับเลกาเนส จากนั้นในเวลาเที่ยงคืนครึ่งโอซาซูน่าจะพบกับเกตาเฟ่และคู่สุดท้ายซึ่งเป็นคู่ดึกสุดจะลงสนามในเวลา 3 นาฬิกาหรือตี 3 ตรงบียาร์เรอัลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของรองจ่าฝูงบาร์เซโลนา โดยทุกคู่ถ่ายทอดสดโดย beIN Sports 1 ปิดท้ายโปรแกรมนัดที่ 34 ในวันจันทร์ที่ 6 กรกฎาคม ซึ่งเป็นนัด Monday Night มีลงเตะด้วยกันทั้งหมด 2 คู่นะครับ เริ่มคู่แรกจากคิกออฟในเวลาเที่ยงคืนครึ่งจะเป็นเลบันเต้เปิดบ้านพบกับเรอัลโซเซดัดและจากนั้นในเวลา 3 นาฬิกาซึ่งเป็นคู่สุดท้ายเซบีย่าจะเปิดบ้านพบกับเออีบาโดยทุกคู่ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง beIN Sports 1 เช่นเคยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลลาลีกาสเปนนัดที่ 34 ของฤดูกาลที่ลงเตะกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เราก็จะติดตามผลการแข่งขันของทุกคู่ แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเรา เช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ